โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบโมเดล Wildmutt กันในสามแมปนี้จะเป็นยังไงไปดู
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอจะค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยได้สู้ใจเบ็นเท็นอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไปไล่ขึ้นชื่อ เวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบ็นเท็นดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบ็นเท็น
โอเคนะผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือคือนะฮะผมวันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบเอเลี่ยน Wildmutt นะผมเออมานะครับเราก็มาดู Wildmutt กันในแมปโปรเจกต์ สิบจุดห้า กันก่อนเลยนะครับผม นี่นะผมปุ่มกดตัว T เพื่อเลือกเอเลี่ยนเออแล้วกดเลือกเอเลี่ยนตัวนั้นได้เลยด้วยเมาส์ตำเป็น Wildmutt โอ้โห Wildmutt โคตรเท่เลยนะผมส่วนโมเดลนี่มันสุดยอดอลังการนานสร้างในการปั้น ดูนะครับดูขนดูแผงหลังดูดูหน้าดูฟันดูใช่เลยเนี่ยรอยฟันที่ไม่เท่ากันนะผม แล้วก็มีเขี้ยวมีแบบตรงคอนะ มีตรงขนนะโอ้โหตรงเล็บกรงเล็บตรงขาท่าทางใช่หมดเลยอ่ะโอ้โหมันสวยเหลือเกินนะครับเราก็มาดูท่าโจมตีปกติของ Wildmutt กันเลยดีกว่านะผมมา ไปตีปกติหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮือ นะมันจะมีการกัดด้วยนะในในท่าโจมตีมาเรามาดูใหม่ตีตีสองตีสามตีกัดสามกัดสองหรือสามทีนี่แหละผมเอาใหม่หนึ่งทีสองทีสามทีสี่ที นะผมอาจจะห้าทีก็ได้นะแต่ผมรับไม่ทันนะโอเคแล้ว combo ของ Wildmutt ก็ประมาณนี้เลยโอ้โหโมเดลสวยมากจริงเอาจริงโมเดลสวยมากนะครับ เออนะใช่เลยอ่ะโอเคมาดู skill E กันเลยนะผม skill E นี่จะเป็นการดมกลิ่นนะผมน่าจะมองเห็นคนในระยะไกลได้ใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าใช้หาอะไรได้ นะครับหรือว่าต้องกดตัว R ช่วย ไม่เกี่ยวนะผมกดตัว F เอากดในนี้ไม่ได้นะ ต้องออกจากโหมดตัว E ก่อนนะผมโหมดดมกลิ่นนี่ตามหาต้องอาจจะตามหาร่องรอยได้นะผมมา โอเค skill E ก็ประมาณเท่านี้นะผมสมจริงมากโอเคเรามาดู skill R skill R จะเป็นการเห่าหอนนะผม skill เห่าหอน คำรามคำรามนะผม โอ้โหบอกเลยว่าโคตรตึง ว้าว นี่เห่าหอนไปเลยนะผม โอเคมาดู skill F ทำไมมันเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปเลย ปั๊มเฮ้ยทำอะไรอ่ะขนเหรอหรือว่าทำอะไร ไหนดูนะผมเอ้า เพื่อน ทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะ F เฮ้ยยิงอะไรอ่ะเฮ้ยยิงขนเหรออ๋อขนใช่ไหม อุ้ย ในแบบนี้นะผม Wildmutt สามารถใช้ขนตัวเองเป็นอาวุธได้หรือว่าในการ์ตูนก็มีแต่ผมลืมไปแล้วนะเออนะผมใครบอกใครรู้ว่ามันอยู่ตอนไหนก็บอกกันได้นะผม นี่ก็ยิงแบบตั้มยิงขนโอ้โคตรโกงนะผม Wildmutt โจมตีระยะไกลได้ ถ้ามาใกล้ก็เห่าหอน ปั๊ม อย่างตึงนะผม แล้วก็ยังมี skill E ที่เอาไว้ดมกลิ่นไม่รู้อันนี้เอาอาจจะเอาไว้ตามล่าก็ได้นะผม แบบถ้าแบบมีศัตรูมาตีเราเงี้ยเราแบบเราก็จะ mark ศัตรูไว้ศัตรูหนีไปทางไหนเราก็สามารถกด skill E ดูเส้นทางแล้วเราก็ E กลับแล้วก็วิ่งไปได้เลยนะผม นี่ถ้าวิ่งก็เหมือนจริงนะผมมันสวยมากจริงนะ โอเคนะผมสำหรับ Wildmutt ใน map นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะผมเราก็ไปดูโมเดล Wildmutt กันใน map ต่อไปกันเลยนะผมไป โอเคนะผมแล้วก็มาดูโมเดล Wildmutt กันใน map บี เท็น Universe Collision กันเลยนะผมมา โอเคแล้วก็กด X ขึ้นมาเลยนะผมแล้วก็เลือกไปที่ Wildmutt นะครับผมเออตึ้มแต่เสียดายนะผม Wildmutt แบบนี้มัน มันดันทำสมจริงเกินนะปรับให้เป็น skill ก็ได้นะผมไอการมองเห็นแบบ Wildmutt เนี่ยไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำมาเป็นแบบ passive อย่างนี้นะผมมองไม่รู้เรื่องเลยนะ Wildmutt ที่อยู่หน้าปกก็ก็เป็นตามที่เพื่อนๆเห็นนะผมมันสมจริงเกินไงเฮ้ยแต่ขนนี่ถือว่าใช้ได้นะขนจริงๆ Wildmutt มันเป็นอย่างนี้นะเป็นสี่เหลี่ยมนะผม เออนะขน Wildmutt เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับอุ้ยมีเคราด้วยไอ้หนุ่ม แล้วฟันก็ไม่เท่ากันก็สมจริงอยู่นะผมหัวเถิกไปหน่อยเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอออันนี้เอ้ยอันนี้ทรงเหมือน ทรงเหมือนเอเลี่ยนในนี่นะ เอเลี่ยนในใน Predator นะผมเออทรงใช่ทรงแบบเป็นหัว Xenomorph อะเออ นะ ก็เท่ใช้ได้นะผมส่วนโมเดลโอเคตีปกติ ตีปกติไม่มีหรืออาจตีอาจจะมี damage แต่ว่ามันมันไม่โชว์แบบว่า เอ่อแอนิเมชันการโจมตีนะผมก็ประมาณนี้นะ skill skill Q มีไหม ไม่มี skill E มีไหมไม่มีนะผม skill R ไม่มี skill T ไม่มี S ไม่มี G T ไม่มี Y ไม่มี โอเคสรุปตัวนี้ไม่มี skill นะผมมีแค่โมเดลเฉยๆนะ โอเคนะมีแค่นี้จริงๆนะครับมันก็สั้นแค่นี้แหละเพราะมันไม่มี skill ไงไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับส่วนตัวโมเดลเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ได้นะผมสวยเลย อ่ะมันพอๆกันเลยนะผมใกล้เคียงกันก็เลยเอามานะ ไปแล้วก็ไปดูโมเดล Wildmutt กันใน map ต่อไปกันเลยนะผม map นี้ก็มีเป็นเท่านี้จ้าไปโอเคนะผมแล้วก็มาดูโมเดล Wildmutt กันใน map เอ โอ เอ นะผมหรือ Arrival of Alien กันเลยนะผมนะมาก็ต่อกันเลยนะครับผม ไปตั้มนี่โอ้โห Wildmutt นะผม skin เฮ้ย skin บ้าเลยนะผมโมเดลโอ้โหสวยใช้ได้เลยนะแต่ แต่ขาตรงนี้มันมันมันเป็นอย่างนี้มันแหกไปหน่อยไหมเออนะครับหรือยังไงก็เพื่อนๆก็ลอง ลองดูกันได้นะผมว่าชอบหรือเปล่าสำหรับตัวนี้แต่ผมรู้สึกว่าขนก็ใช้ได้เลยนะเออตัวขนนี่เป็นการ texture เหมือนเอากรรไกรตัดแบบตรงส่วนดินน้ำมันนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาเป็นเป็นแผ่นอย่างนี้แต่ถือว่า art นะผมเป็นงาน art พอสมควรเลยนะครับ นี่ อย่าง art เลยนะครับผม อ่าก็แบบสวยมากนะผมสำหรับ Wildmutt นี้นะ โอเคนะผมก็ สวยจริงๆนะเรามาดูการโจมตีปกติกันนะผมตีปกติก็จะเป็นอย่างนี้อ่าเป็นการเอามือตบแล้วมันวิ่งทำไมมันวิ่ง moonwalk อย่างนี้ล่ะเพื่อน นะ เออเราก็มาดู skill Q กันนะผม skill Q E R ไม่มีนะผม Z X Y C ไม่มี skill V F G B H N โหไม่มี skill นะผมสำหรับ Wildmutt นะหรือถ้าเพื่อนๆเจอ skill ก็บอกกันมาได้นะผม ส่วนตัวผมเหมือนจะเดินจะกระโดดไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับเออ bug หรือเปล่านี่ตีคลิกก็ไม่ได้แล้วอ้าว คลิกไม่ได้แล้วเพื่อนๆโอ้ผมคลิกไม่ได้โอ้มันเป็น Wildmutt แล้วผมคลิกไม่ได้เลย โอเคแล้วกันนะผมมาสำหรับ Wildmutt ก็มีประมาณเท่านี้นะผมมาเปรียบเทียบ Wildmutt นะผมทั้งสาม map ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วเพื่อนๆล่ะชอบนะผมโมเดล Wildmutt ใน map ไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ่าส่วนตัวแล้วผมก็อาจจะชอบ map แรกเหมือนเดิมนะครับผมเออนะ ส่วนตัวผมนะก็แบบว่า skill ครบเครื่องนะผมโมเดลสวยใช้ได้เลย นะครับส่วนแมปแมปแมปนี้กับแมพที่สองก็สวยนะครับเออแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบแล้วกันนะครับผมก็มาเปรียบเทียบโมเดลเฉยๆนะถ้าเพื่อนๆชอบโมเดลแบบไหนก็คอมเมนต์กันไปได้ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้า ไปแล้วจ้าอืม